วิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของ Inverter Sofa นะครับ กับแอป Smart solarman Smart แอปนี้นะครับ มาดูวิธีการเชื่อมต่อนะครับ อย่างแรกไปที่หน้า Wi-Fi นะครับ เลือกเป็น Wi-Fi ชื่อ Wi-Fi ของ logger นั้นๆนะครับ ให้สังเกตชื่อ Wi-Fi จะมี AP นำหน้า แล้วให้สังเกต 3 ตัวท้ายนะครับ แล้วก็มาดูที่มือถือ 906 แล้วก็ใส่ password นะครับ password จะอยู่ที่ตัว Wi-Fi logger เลยนะครับ ตรงนี้ ทำการเชื่อมต่อนะครับ ใส่ password กด Enter ครับ รอ พอเชื่อมต่อแล้วนะครับ ไปที่ Google Chrome นะครับ เข้า Access Point นะครับ Access Point ของ Logger ตัวนี้นะครับ คือ 10.10.100.2 254 โอเค กด Enter ครับ รหัสผู้ใช้บนล่าง รหัสผู้ใช้จะเป็น admin นะครับ ADMIN ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ ADMIN แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ พอมาหน้านี้แล้วให้ไปที่ Wizard นะครับ เดี๋ยวขึ้นมาแถบขาวๆอย่างนี้ให้รอสักครู่นะครับ จะมี Wi-Fi บ้านขึ้นมาในหน้านี้นะครับ ให้เราเลือก พอขึ้นมาแล้ว เลือก Wi-Fi ที่อยู่ในบ้านนั้นๆนะครับ จะมีชื่อเราเตอร์ขึ้นมาอยู่นะครับ เราก็เลือก โอเค แล้วก็กด next นะครับ ตรงนี้จะมีให้ใส่เป็น password Wi-Fi นะครับ ก็ใส่ password Wi-Fi ของเราไป โอเค กด next ครับ แล้วกด next ไปเรื่อยๆเลย พอกดมาถึงหน้านี้แล้ว ให้เรามาสังเกตที่ logger ตัวนี้นะครับ รอดูสักครู่นะครับ ตรงนี้จะมีไฟเน็ตขึ้นนะครับ ไฟซ้ายมือนะครับ จะติด พอไฟซ้ายมือติด แสดงว่าเราทำการ config กับเราเตอร์เสร็จแล้วนะครับ logger ตัวนี้ออนไลน์แล้ว ให้เราเปลี่ยนมาใช้เน็ตตัวเองหรือเน็ต Wi-Fi บ้านนะครับ เชื่อมต่อเป็น Wi-Fi บ้านนะครับ แล้วก็ไปที่แอป solarman Smart นะครับ ก็คือ Register ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปที่ Create a Plan นะครับ ตรงนี้ แล้วกด Yes ทุกๆครั้งที่จะทำการติดตั้งแอปนะครับ ต้องเปิด GPS ไว้นะครับ ตรงนี้ แล้วกดตรงนี้ โอเค กด next ครับ อันนี้จะเป็นชื่อ plant นะครับ โอเค time zone time zone จะใช้เป็นบางกอก ฮานอย แล้วก็จาการ์ตานะครับ System Type สำหรับ On Grid จะเลือกเป็น Self Consumption นะครับ ถ้าเกิดเป็น On Off Grid Hybrid จะเลือกเป็น I Storage System นะครับ โอเค อันนี้เป็น On Grid จะเลือกเป็น Self Consumption นะครับ โอเค แล้วเราติดตั้งกี่กิโลวัตต์ก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ โอเค แล้วเราก็กดไปเลย ขั้นตอนนี้คือไปที่ go to add นะครับ เขาจะให้เราสแกนบาร์โค้ดของ logger นะครับ พอสแกนไปแล้วนะครับ กด add เลย กดถัดไป พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เรากดคำว่า later นะครับ ทีนี้ plant จะขึ้นมาแล้ว ให้เราไปที่ device นะครับ แล้วติ๊กไปตรง logger ตรงนี้นะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับคำว่า signal ถ้าตรงนี้ signal เป็น0แสดงว่าเราเชื่อมต่อไม่สำเร็จนะครับ ถ้า signal มากกว่า0ก็คือเชื่อมต่อสำเร็จแล้ว แล้วก็รอข้อมูลอัปเดตนะครับ ตรงนี้